ลำดับถัดไปครับ เรียกว่าการจับแบบ INDEPENDENT GRIP ก็คือการจับไม้แยกกัน วิธีการจับแบบ INDEPENDENT GRIP แบบนี้ขอเรียกว่า 2.1 นะครับ เรียกว่าการจับแบบ MUSSER Grip เป็นการให้เกียรติคุณ Clair Omar Musser หรือที่คนไทยอ่านว่ามูเซอร์มูเซอร์กันนะครับ คุณ Clair Omar Musser นี่เป็นนักประพันธ์ เป็นนัก มาริมบ้าเรียกว่า inventor ครับก็คือนักประดิษฐ์นักคิดค้นอะไรต่างๆ ชาวอเมริกันที่เขียนเพลงที่เกี่ยวกับมาริมบ้าไว้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่นอกเหนือจากเรื่องการ ดนตรีนะครับ ก็ค่อนข้างจะชีวิตของคุณ Clair Omar Musser ค่อนข้างแปลกตรงที่ว่าบั้นปลายชีวิตคุณโอมาเขาเรียกว่าคุณมัสเซอร์แล้วกันนะครับ คุณมัสเซอร์เนี่ย จะไปทำงานให้กับองค์การนาซาหรืออะไรประมาณเกี่ยวกับยานอวกาศไปออกแบบอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวดนตรีเลย คุณ Clair Omar Musser เนี่ยเป็นคนคิดค้นวิธีการจับแบบ ที่เรียกว่า INDEPENDENT GRIP ขึ้นมา ทุกคนให้เกียรติเขาด้วยการเรียกว่า MUSSER Grip แต่การจับแบบ MUSSER Grip หรือ MUSSER Grip เนี่ยมันมีวิธีการจับแบบยังไง เราจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับง่ายๆครับ ก็แค่ ใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง รวบรวมจับไม้ใน inner mallet ไว้ก่อนนะครับ ส่วน ที่เหลือก็คือนิ้วนางและนิ้วก้อย จับเอาไว้ไม้นอก outer mallet แต่การจับของ Clair Omar Musser นี้จะอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าคว่ำมือนะครับ จะเป็นลักษณะคว่ำมือนะครับ ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น แต่ผมว่ามันค่อนข้างจะ แปลกตา ถือว่าเป็นการจับ อันแรกๆของการจับที่เขาเรียกว่า INDEPENDENT GRIP เลยก็ได้ ลำดับถัดไปครับ การจับแบบ 2.2 เขาเรียกตัวเองว่า Stephen Method Grip ให้เกียรติกับ Leigh Howard Stevens นั่นคือนักมาริมบ้าชาวอเมริกันที่ ใช้วิธีการจับของคุณมัสเซอร์เนี่ย Clair Omar Musser เนี่ยมาใช้ แต่เปลี่ยนจากการที่ จะอยู่ในลักษณะที่คว่ำมือนะครับ คุณสตีเฟน เปลี่ยนมาเป็นลักษณะที่ บิดข้อมือเป็นลักษณะนี้ จะทำให้ หัวแม่โป้งเนี่ยชี้ขึ้นไปบนฟ้านะครับ ชี้บนเพดานนะครับ ส่วนหลังมือจะชี้ไปข้างๆ กล่าวคือบางทีเขาก็จะเรียกวิธีการจับแบบนี้เรียกว่า modify MUSSER grip ก็คือ การจับแบบ MUSSER grip ที่โมแล้วก็คือ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้ว ง่ายๆนะครับ ค่อนข้างวิธีคล้ายๆกันก็คือจะลองทวนให้ดูนะครับ การจับแบบ MUSSER grip จะเป็นลักษณะคว่ำมือใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดลักษณะของ Stephen Method Grip เนี่ย คือจริงๆแล้วจะเรียกว่า Stephen Grip ก็ได้ แต่ว่าทางคุณ Stephen เองแกไม่นิยม แกอาจจะไม่ชอบที่ให้เรียกวิธีนี้ แกก็ขอให้เรียกว่าเป็น Stephen Method ละกัน ก็คือ เป็นวิธีของคุณ Stephen นะครับ ผมก็เรียกตามเขานะครับว่าให้เรียกเป็น Stephen Method Grip นะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือ เอาไม้ในนะครับ Inner Mallet นี่ แทงเข้าไปตรงฝ่ามือนะครับ แล้วใช้โป้งกับชี้เป็นตัวจับไว้นะครับ ลักษณะนี้ ส่วนนิ้วกลางนิ้วนางและนิ้วก้อยเป็นตัวรวบไม้นอกเอาไว้นะครับ ลักษณะนี้ นะครับ ทุกคนอาจจะเคยเห็นกันเยอะแล้วนะครับ การจับแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะ สังเกตได้ว่าไม้ที่อยู่ไม้ในจะอยู่สูงกว่า สังเกตใช่ไหมครับ จะอยู่สูงกว่า ส่วนไม้ที่อยู่ไม้นอก จะอยู่ต่ำกว่า ข้อสังเกตอันนึงที่ผมชอบของการจับ Stephen Method นี่ก็คือเวลาเปลี่ยนขั้นคู่อะไรต่างๆนะครับเขาจะใช้วิธีการม้วน หัวแม่โป้กับนิ้วชี้นะครับ เช่นขั้นคู่แคบๆก็บิดอย่างนี้นะครับ ส่วนขั้นคู่กว้างๆก็จะใช้วิธีม้วนออก ม้วนเข้าม้วนออก นี่คือคร่าวๆนะครับ วิธีการจับแบบ Stephen Method ลำดับถัดไปนะครับ ยังจะเป็นการจับแบบที่เรียกว่า INDEPENDENT GRIP นะครับ 2.3 ครับ การจับแบบนี้คล้ายๆกับการจับของคุณสตีเฟนก็คือ Stephen Method นะครับ แต่จะเปลี่ยนจากการที่ใช้ นิ้ว กลางและ นิ้วนางเป็นตัวควบคุม outer mallet หรือควบคุมไม้นอกนะครับ การจับแบบนี้นะครับ คิดค้นโดยคุณ Theodore Milkov เป็น สัญชาติรัสเซียกรีซคุณ Theodore คิดค้นวิธีนี้โดยการที่ คล้ายๆกับ Stevens Method นะครับ ก็คือแทนที่จะเอานิ้วนางและนิ้วก้อยเป็นตัวควบคุม outer mallet นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นใช้นิ้วกลางแล้วก็นางแล้วก็ก้อย 3 นิ้วในการควบคุม outer mallet ทั้งหมดนะครับ ส่วนนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป็นตัวควบคุม inner mallet คือไม้ใน นะครับ และที่สำคัญก็คือเหมือนเดิมครับ วิธีการขยับเปลี่ยนขั้นคู่จะใช้วิธีการหมุนของไม้ นิ้วโป้งนิ้วชี้ไม้ในเป็นตัวขยับไปขยับมานะครับ ครับ นี่คือวิธีของคุณ Theodore Milkov นะครับ ลำดับถัดไปลำดับสุดท้ายที่เจอก็คือการจับแบบ independent จะเรียกว่า 2.4 แล้วกัน ก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกับ การจับแบบ 2.1 ก็คือเป็น MUSSER grip นะครับ ค่อนข้างจะเป็น MUSSER grip เปลี่ยนด้วยการใช้แค่นิ้วก้อยเพียงนิ้วเดียว คือ เคยลองดูแล้วครับ วิธีนี้ค่อนข้างจะเจ็บนิ้วพอสมควร เพราะว่านิ้วก้อยเป็นนิ้วเดียวที่ควบคุมไม้นอก แต่เข้าใจว่านะครับวิธีการนี้ ก็ได้รับความนิยมอยู่ในช่วงยุคสมัยหนึ่งของ สังคมอเมริกันนะครับ ก้อยเพียงนิ้วเดียว จบไปแล้วนะครับ การจับไม้ four mallet ทั้งหมด ใครมีคำถามอะไรอย่าลืมเขียนมาได้นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ ยินดีเลยครับ และยังไง คราวหน้าเรามาเจอกันว่าจะคุยเรื่องอะไรกันดี เราพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ